สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องแพทพลอยกกอกนะคะมื้อนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดน้ำฟักทองปั่นเพื่อสุขภาพนะคะเนาะ มาเฮ็ด น้ำฟักทองกินกันนะคะ ตอนนี้เฮาก็ปอก มาเริ่มปอก เปลือกก่อนนะคะ ตอนนี้ปอกเปลือกฟักทองออกก่อนค่ะ เปลือกเขียวๆบ่ต้องเอาออกเกลี้ยงปานใดเด้อค่ะเนาะ เพราะว่า แต่ว่าเฮาต้องล้างกัน พวกเศษดินเศษหยังออกให้ เรียบร้อยก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็ มาปอก ฟักทองก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็สิเอาไปต้มนะคะ ปอกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆแล้วก็เอาไปต้มค่ะ ต้มแล้วก็มาปั่นอีกเทื่อนึงนะคะ มาเบิ่งขั้นตอนกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ปอกปอกออกให้หมดเลยค่ะ ปอกเปลือกออกให้หมดก่อนนะคะ แล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ เป็นเมนูฟักทอง น้ำฟักทองปั่นนี่ เด็กก็ทานได้ผู้ใหญ่ก็ทานดีนะคะเนาะ ปอกเปลือกให้เรียบร้อยแล้วเราก็เอามาหั่นนะคะ ตอนนี้เนาะ มื้อนี้เราใส่ฟักทองประมาณหนึ่งกิโลครึ่งค่ะ หนึ่งกิโลห้าขีดนะคะ ก็มาหั่น เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เฮ็ดเป็นชิ้นน้อยๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปต้มกันค่ะ หั่นให้ครบทุกชิ้นค่ะ พอเราหั่นหมดแล้วเราจะไปล้างนะคะ เดี๋ยวเอาฟักทอง ทั้งหมดนี้ไปล้างนะคะ เดี๋ยวล้างล้างผ่านน้ำเฉยๆนะคะ บ่ได้ล้างโดนเลยค่ะ เดี๋ยววิตามินเพิ่นสิหายเบิดเนาะ เดี๋ยวจะให้กระเทียมค่ะล้างล้างเอา เปลือกเอาหยังออกนะคะ เดี๋ยวเราก็เอาขึ้นเลยค่ะ เอาขึ้นเลย สะเด็ดน้ำค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปใส่หม้อนะคะ ล้างผ่านๆพอนะคะบ่ต้องล้างโดนค่ะ เดี๋ยวมื้อเดี๋ยวเราล้างแล้วเราก็ไปตั้งไฟนะคะเนาะอันนี้ก็ได้ เดี๋ยวเราก็ล้างเสร็จแล้วก็เอาขึ้นสะเด็ดน้ำไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเราสิไปตั้ง เอาไปลงหม้อตั้งไฟนะคะตอนนี้เนาะ ตอนนี้เราก็มาเตรียมส่วนผสมนะคะตอนนี้ก็ใส่น้ำประมาณสามลิตรนะคะแล้วก็ใส่น้ำตาล ทรายแดงค่ะประมาณสองร้อยกรัมนะคะแล้วก็ฟักทองนะคะเดี๋ยวเราสิเอาลงในหม้อเลยนะคะแล้วก็ไปตั้งไฟต้มกันค่ะ นี่นะคะ นี่ก็จะได้ฟักทองแนวนี้นะคะเดี๋ยวเราเอาไปขึ้น ตั้งแก๊สกันเลยค่ะตอนนี้นะ นี่นะคะตอนนี้เราก็ ตั้งไฟ ใส่เวลาต้มประมาณยี่สิบนาทีนะคะ แล้วนะคะน้ำเดี๋ยวเราก็ถิ่มใบเตยลงไปนะคะอันนี้ใบเตยใส่ประมาณสิบใบนะคะแล้วก็ปิดฝาต่อค่ะ แล้วก็รอนะคะรอจนกว่าฟักทองจะสุกแล้วก็นิ่มค่ะเดี๋ยวเรามาเปิดเบิ่งกันนะคะตอนนี้น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะคะเนาะ แล้วก็หอมกลิ่นใบเตยออกมาแล้วนะคะตอนนี้เนาะ เราจะ มาคน จักหน่อยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็ปิดฝาต่อนะคะให้ให้มันเดือด เดือดจัดๆค่ะให้ให้น้ำเพิ่นเดือดก่อนค่ะ นี่นะคะเราก็มาเบิ่งเป็นระยะระยะนะคะตอนนี้น้ำเดือดแล้วค่ะเนาะ น้ำเดือดแล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะคะว่า ฟักทองเฮา มันนิ่มหรือยังนะคะเดี๋ยวเราเอา ทัพพี แซะๆเบิ่งก่อนนะคะว่า มันนิ่มหรือยัง นิ่มพอที่จะตำได้หรือยังนะคะ โอ้ได้แล้วค่ะนี่นะ ก็เริ่มได้แล้ว เริ่มได้แล้วนะคะอีกห้านาทีก็จะครบยี่สิบนาทีนะคะเดี๋ยวเราต้มต่ออีกห้านาทีนะคะ ให้ครบยี่สิบนาทีค่ะแล้วเราก็ปิดแก๊สแล้วก็ รอให้มันเย็นสักแป๊บนึงค่ะแล้วก็มาปั่นต่อค่ะเนาะ ตอนนี้ฟักทองเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ นี่ค่ะ ฟักทองก็นิ่มแล้วนะคะ รอให้ฟักทองเย็นจักหน่อยนะคะ เดี๋ยวก็ จะทำการปั่นนะคะ ตอนนี้เพิ่งปิดแก๊สค่ะ เพิ่งปิดแก๊สค่ะ ฟักทองก็ยังห่อนอยู่นะคะเนาะ เราก็เปิดฝาไว้นะคะ ตอนนี้ก็ เปิดฝาไว้รอให้มันเย็นจักหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปเบิ่งขั้นตอนการปั่นเลยค่ะเนาะ นี่นะคะ ก็ทิ้งไว้ก่อนนะคะ ทิ้งไว้ให้มันเย็นสักแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้ฟักทองเราก็เย็นได้ที่แล้วนะคะ แต่ไม่ถึงกับ เอ่อ เย็นจัดนะคะ ก็มีอุ่นๆอยู่นะคะเนาะ เราก็ตักใส่โถเลยนะคะ โถปั่นนะคะ ตักใส่โถปั่นแล้วก็เอาไปปั่นนะคะ ปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ น่าจะปั่นจัก สองรอบสามรอบได้นะคะ กว่าจะหมดนะคะ เราก็ใส่น้ำไปจักหน่อยค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็เริ่มปั่นนะคะ น้ำฟักทองก็จะเหลืองนวลนะคะนะ ตอนนี้เราก็จะปั่นให้มันละเอียดเลยนะคะ นี่ก็ปั่นต่อให้ละเอียดเลยนะคะ เราก็ปั่นไปเรื่อยๆนะคะ ปั่นจนมัน เอ่อ ละเอียดหมดทุกอย่างนะคะเนาะ เดี๋ยวปั่นเสร็จแล้วเราก็เอาไปเคี่ยวนะคะ ตอนนี้ก็ ตอนนี้เราปั่นละเอียดแล้วนะคะ ก็จะได้ น้ำฟักทองข้นๆเนาะ เราก็ เทใส่หม้ออีกใบหนึ่งนะคะ แล้วก็ตักส่วนที่เหลือมาปั่นต่อเลยนะคะเนาะ ตอนนี้เราก็ได้น้ำฟักทองที่ข้นๆแล้วนะคะเนาะ เดี๋ยวเรา มาเบิ่งขั้นตอนการเคี่ยวต่อไปค่ะ ตอนนี้เราก็มาเคี่ยวน้ำฟักทองกันนะคะ ตอนนี้ถึงขั้นตอนการเคี่ยวแล้วนะคะ เปิดไฟอ่อนนะคะ นี่ค่ะก็ได้น้ำฟักทองข้นๆค่ะ ก็เคี่ยวไฟอ่อนนะคะ เคี่ยวไฟอ่อนไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเติมน้ำตาลนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้ลองชิมเบิ่งแล้ว เอ่อ ฟักทองก็มีความหวานในโตนะคะเนาะ มีความหวานในโตของฟักทองอยู่แล้ว นี่ถ้า ถ้ามันมีฟองเราก็สามารถตักออกได้นะคะ ค่ะ เคี่ยวให้มัน อ่า ข้นๆค่ะ ถ้าผู้ใดมักข้นก็เคี่ยวโดนจักหน่อยค่ะ แต่ถ้าผู้ใดมักแบบมีน้ำจักหน่อยก็เคี่ยวพอให้มันร้อนร้อนก็พอเลยค่ะ ก็พร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ นี่นะคะ เราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ โดยปกติแล้วก็จะเคี่ยวประมาณสิบนาที สิบห้านาทีค่ะ ก็พร้อมกินได้เลยนะคะเนาะ ตอนนี้ก็พร้อมเสิร์ฟ ตอนนี้เราก็จะได้น้ำฟักทองที่ข้นๆนะคะ บ่มีนอนก้นนะคะ มีเนื้อ มีเนื้อฟักทองที่ปั่นละเอียดนำนะคะเนาะ อันนี้ก็จะมีเปลือกนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วก็สิมักให้ติดเปลือกนิดๆนะคะ มักให้ติดเปลือกฟักทองนิดนึง แต่ว่าถ้าผู้ใดบ่อยากให้มีเศษของเปลือกฟักทองเลยก็ต้องปอกให้ละเอียด ปอกให้ อ่า บ่มีเปลือกติดเลยค่ะ แต่อันนี้โดยส่วนตัวก็คือมักให้มีเปลือกนิดๆนะคะ ถ้าติดเปลือกก็อาจจะออกมันๆจักหน่อยนะคะ แต่ถ้าบ่ติดเปลือกก็สิออกสีเหลืองสวยนะคะ อันนี้เราก็เคี่ยวมาเกือบสิบนาทีแล้วนะคะ ก็เราก็มาเติมน้ำตาลค่ะ เทเลยค่ะ ถ้าความหวานนี่แล้วแต่ผู้มักเลยค่ะ มักหวานน้อยหวานหลายนะคะ ผู้ลางคนบ่มักหวานแรงก็ฟักทองเพิ่นก็มีรสหวานอยู่แล้วนะคะ ก็บ่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ อันนี้พร้อมเสิร์ฟค่ะ นี่น้ำฟักทองเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็พร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ นี่นะคะ น้ำน้ำฟักทองอุ่นๆแสนอร่อยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ